สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ เนื้อที่2ไร่2งาน 48 ตารางวานะคะ ก็จะมีบ้านด้วยนะคะ บ้าน2ชั้น เป็นบ้านเก่าแล้วนะคะ เกิน 30 ปีไปแล้วค่ะหลังเนี้ย ก็ไม่มีกุญแจเข้าไปด้านในนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ เขาไปอยู่ที่อื่นแล้วเขาฝากคนอื่นดูแลนะคะ คนอื่นก็ได้แต่ดูแลแต่ภายนอกนะคะ ภายในบ้านเข้าไปดูไม่ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่า ถ่ายรอบๆให้ดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ เอาเป็นว่าถ่ายรอบๆบ้านให้ดูนะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับบ้านสวนนะคะ มีบ้าน2ชั้นเก่าๆอีกหนึ่งหลังนะคะ ก็คิดซะว่า ซื้อที่เปล่าแล้วแถมบ้านกันแล้วกันนะคะ แล้วบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่ใกล้ทะเล บางเกตนะคะ ประมาณ 200 เมตร เป็นถนนเส้นหลักถนนลาดยางนะคะ ติดเส้นถนนลาดยางเลยค่ะ เส้นหลักที่จะลงหาดมองไปเนี่ยจะเห็นคอนโด แล้วก็วิวทะเลอยู่ประมาณ 200 เมตรนะคะ เดินออกไปเนี่ยก็ถึงแล้วค่ะ ถนนเส้นนี้เลยค่ะ สุดปลายทางตรงหาดบางเกตเลยค่ะ ประมาณ 200 เมตรก็จะเจอทาวน์เฮาส์นะคะ อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็มีทะเลอยู่สุดถนนนะคะ 200 เมตร มามุมนี้นะคะจะเห็นคอนโดชะอำลากูน่านะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ บริเวณใกล้เคียงก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ก่อนจะมาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ทางซ้ายทางขวาของถนนลาดยางเลยค่ะ ก็พยายามแพนกล้องให้เห็นมุมกว้างๆบ้างนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ขึ้นรกนะคะ ทางเจ้าของไม่ได้อยู่บ้านก็เลยมาถ่ายทำให้ดูแบบนี้แหละค่ะ ขายตามสภาพนะคะ ตามสภาพก็ 35 ล้านแล้วค่ะ อี <laughs> คือที่ดินตรงนี้นะคะ เขาอยู่ใกล้ทะเล แล้วก็ขายราคาพื้นที่ปกติแล้วราคาพื้นที่เขาจะขายกันไร่ละ10 ล้านนะคะ แปลงนี้ของเขาสวยนะคะ อยู่ใกล้ทะเลมากนะคะ มากกว่าแปลงอื่นๆที่เขาขายกันในราคาที่แอดมินได้บอกไปนะคะ ก็เห็นไหมคะ คอนโดก็อยู่แค่นี้ ทะเลก็ 200 เมตร ที่แปลงนี้มันสามารถซื้อไปแล้วไปปรับปรุงนะคะ เคลียร์พื้นที่สามารถขึ้นคอนโดขึ้นโรงแรมได้นะคะ คอนโดโรงแรม รีสอร์ท บ้านพักตากอากาศ สำหรับคนที่มีเงินเย็นแล้วก็เงินเยอะกำลังทรัพย์เยอะนะคะ และชอบที่ดินที่เป็นส่วนตัวแต่ว่าไม่เปลี่ยวติดถนนลาดยางนะคะ ถนนลาดยางก็คือเส้นลงหาดเนี้ยคือเป็นเส้นที่เจริญแล้วนะคะ ในบริเวณรอบๆก็จะมีรีสอร์ทมีโรงแรมมีคอนโดมีบ้านของคนอื่นนะคะที่ เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะคะหมู่บ้านของ ชุมชนบางเกตนะคะอยู่บริเวณรอบๆแล้วก็มีห้องเช่ามีทาวน์เฮาส์เยอะนะคะ ปกติด้านในกว่านี้ค่ะที่เคยลงประกาศเขาก็จะขายไร่ละ15 ล้านนะคะ แต่แปลงนี้เขาขายเหมานะคะขายเหมาที่ทั้งหมดเนี้ย บ้านด้วยที่ดินด้วย2 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวา ขายเหมาที่35 ล้านนะคะ แล้วเข้าไปใกล้บ้านมากไม่ได้นะคะเขาผูกสุนัขเอาไว้นะคะ สุนัขก็จะเห่าเยอะค่ะ เดี๋ยวแอดมินแพนกล้องไปเรื่อยๆนะคะก็มีต้นไม้ขึ้นรกบ้างพอเนื้อที่มันเยอะเนื้อที่กว้างนะคะเนื้อที่2 ไร่กว่า2 ไร่ครึ่ง น้องตาลมาแล้วค่ะเดี๋ยวคุยกับน้องตาลนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ ก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะ ช่องนี้ ก็น้องตาลพามาดูบ้านสวนนะคะ แล้วก็สวนเกินเขียวเกินนะคะ บางทีก็เขียวเกินไป ก็เป็นบ้านมีต้นไม้นะคะ แต่ว่าราคาก็35 ล้าน 35 ล้านบาท 2 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวา อยู่ใกล้ชายหาดชะอำ ชายหาดบางเกต ถ้าชายหาดชะอำ เดี๋ยวน้องตาลเช็คให้นะคะว่ากี่กิโล แต่ชายหาดบางเกตเพียงแค่200 เมตร
อยู่ถนนเส้นหลัก
ถนนเส้นหลักเลยค่ะ ติดถนนลาดยางนะคะ เราเช็คกันว่าห่างจากชายหาดชะอำกี่กิโลนะคะ ห่างชายหาดชะอำ3 กิโลค่ะ อันนี้นะคะ จากบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านแบบบ้านสวนบ้านธรรมดาค่ะ เหมือนซื้อที่ดินแถมบ้านประมาณนั้นนะคะ ก็ใครสนใจมาดูได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์ 0812924425 ได้เลยนะคะ หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ หรือจะนัดมาดูที่จริงก็ได้ แล้วแต่
ถ้าสมมติว่า
ชอบ
ซื้อที่แปลงนี้ไปอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียยังไงคะ
ข้อดี ถ้าถามว่าข้อดียังไงก็ ใกล้ชายหาดชะอำ
ไปตรงร่มไหมลูก
ใกล้หาดบางเกต สามารถจะขึ้นเป็น บ้านพัก นะคะ
เป็นคอนโดโรงแรม
เป็นคอนโด เป็นโรงแรมได้พื้นที่2ไร่นะคะ
ลอยฟ้าเลย
ทำเป็นรีสอร์ทก็ได้2ไร่กว่า2ไร่2งาน48ตารางวา ทำเป็นรีสอร์ทก็ได้ ถ้าคนมีงบนะคะ
ข้อดีนะคะ มันอยู่ไกลหาดแค่ 200 เมตร
สำหรับครอบดี
อยู่ถนนเส้นลงหาดเลยค่ะ
ใช่
เป็นเส้นหลักของบางเกตเลยนะคะ หาดบางเกต แล้วก็ คือมันสามารถทำโรงแรม ทำคอนโดได้ ทำรีสอร์ท
ใช่
ทำบ้านพักตากอากาศได้ เปิดร้านค้าร้านชำได้ เพราะมันติดถนนเส้นหลักนะคะ นี่ดูค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยคอนโดเนี่ยค่ะ คอนโดใน บางเกตนะคะ ตรงนี้เขาเรียกคอนโดอะไรลูก
งงมาก
แล้วก็ไม่เปี่ยวนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ อยู่ในชุมชนเลย พูดถึงว่าต้นไม้เยอะพันนี้มันก็ร่มรื่นดีนะ แต่ว่าในส่วนของพวกหญ้าค่ะ หญ้าเนี่ย เราต้องทำความสะอาดนะคะ
ชะอำลากูน่าคอนโดค่ะ
เนี่ยนะ
ใช่
ชะอำลากูน่าคอนโด
ลากูน่า
ลากูน
คอน ลากู ลากูน่าคอนโด
ชะ โอเค ชะอำลากูน่าคอนโด
ใช่
โอเคค่ะ ก็ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองมาดูนะ เพราะว่าที่ดินแบบนี้ ที่ดินเนื้อที่เยอะๆ ใกล้หาดนะคะ ใกล้ทะเล ได้กลิ่นอายของทะเลเหมือนกันนะ
ใช่ไม่เห็น
ความเค็มอะค่ะ <laughs> ได้นะคะ ก็ลองมาดูค่ะ ก็เดินไปแค่นี้ 200 เมตรก็ถึงแล้วค่ะ ลงหาดได้เลยค่ะ ใครมีที่ดิน ใครมีเงินนะคะ เยอะๆ เงินเย็นๆนะคะ อยากทำพวกคอนโด พวกโรงแรม พวกรีสอร์ท หรือ ทำบ้านพักตากอากาศนะคะ ก็ลองมาดูนะคะ
ใช่
ใช้ได้ค่ะ ถือว่าราคาก็
พอดีไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกเกินก็พอดีพอดีอะค่ะก็ซื้อที่แถมบ้านประมาณนั้น แล้วแต่คนเลือกนะคะแต่สำหรับน้องตาลน้องตาลว่าน่าจะทำเป็นโรงแรมหรือไม่ก็ขึ้นเป็นคอนโด คอนโดใกล้หาดนะคะเพียง200เมตรหรือทำ บ้านบ้านพักตากอากาศพวกนี้ค่ะรีสอร์ทก็ได้นะคะ
คือคนที่ชอบที่ใกล้ทะเลนะ น่าจะมาดูนะคะ
อ่า อ่า ใช่
เพราะว่าเดินไปเนี่ยก็ลงทะเลได้แล้ว แล้วเนื้อที่เยอะ
ใช่
2 ไร่กว่า 2 ไร่ครึ่งกว่าด้วยค่ะ
2ไร่2งาน48ตารางวา
35 ล้านนะคะ
ใช่
สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เพิ่มเติม แอดไลน์ ID 0839195488 นะคะ
ได้ทั้งสองเบอร์
ขอดูโฉนด
ได้สองเบอร์
ขอดูโฉนดได้นะคะ ก็ ถ้ายังไงก็จะมาก็ติดต่อมาได้นะคะ จะมาดูค่ะ ต้องมีคนมาเปิดให้นะคะว่า เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีใครอยู่นะคะ ก็ต้องมาเปิดบ้านให้ ก็ต้อง ติดต่อมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดประตูให้นะคะ
ใช่
แต่ภายในตัวบ้านเราไม่ได้เข้าไปดูนะคะเพราะว่า
เราเลยเข้าไปดู
กุญแจบ้านน่าจะอยู่กับเจ้าของเขาอะค่ะ ตอนนี้เขาให้คนดูแลให้นะคะ ก็ ฝากคนดูแลให้อะค่ะ โอเค
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการ
ก็ รับชมคลิปนี้นะคะ ใครสนใจที่ดินแปลงไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้น้องตาลขอฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องตาลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ แล้วก็ที่ดินชะอำหัวหินให้น้องตาลด้วยนะคะ วันนี้น้องตาลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ ว่าน้องตาลจะพาไปดูที่ดินแปลงสวยๆแปลงไหนอีก ก็กดติดตามไว้ ไปแล้ว บ๊ายบาย